ดีค่ะวันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งนะคะเนาะ หลังบ้านอ่อนๆเลย ต้นไม่ใหญ่มากแต่พอได้กินเนาะ ไม่ได้ไปทุ่งป่าผักบุ้งจริงๆนะคะ นี่เลย ดูชัดๆนะคะนี่กำลังกินเลยอ่อนๆหยวกๆเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยจ้า อ่อนๆเลยนะคะ แดงเทโพ เดี๋ยวเรามาตามเก็บกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักป่าอีกอย่างหนึ่งนะคะจะกินเปรี้ยวเนาะ คล้ายๆผักติ้วบ้านเรา ยายจ๋าเอามาปลูกไว้หลังบ้านนะคะปีที่แล้วดูปีนี้เขางามมาก หิมะตกเขาก็ไม่ตายนะคะ แต่กออย่างสวยงามเลย นี่ดูด้านนี้นะคะ เวลาเขาออกดอกเนาะ นี่เวลาเขาออกดอกนะ อย่างนี้เลยถ้าเห็นแบบนี้ ลองเด็ดใบชิมเลยนะคะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่จะเป็นตัวอย่างที่ยายจ๋าบอกนะคะเป็นดอกไม้ของ คล้ายๆกับกระเทียมป่ากำลังจะ แย้มดอกเนาะ เขาจะหอมอันนี้เขาเรียกว่าดอกไม้วันแม่นะคะ ปีนี้ถือว่าออกช้า ตัวนี้กินแล้วตาย มีพิษนะคะ ไม่ใช่กระเทียมป่าเนาะ ผักติ้วเด้อพี่น้องถ้าเห็นแล้วลองชิมนะคะ นี่กระเทียมป่าที่ยายจ๋าเอามาปลูก ใกล้แต่ที่บ้านเนี่ยไม่งามเลยนะคะ แต่ผักติ้วงามมากๆหลายกอเลย นี่เลยนะคะ ใบเปรี้ยวๆกำลังอร่อยนู่นน่ะ แล้วเขาแตกยาวไปนู่นเลยทางนู้นด้วยนะคะ ผักรอบสวนกำลังจะขึ้น สะระแหน่กำลังจะปง นี่ผักขาวทองยายจ๋าเริ่มป่งแล้วนะคะ แดงๆเล็กๆแต่ว่า จริงๆแล้วที่ตรงนี้เป็นที่ผักคาวทอง ยายจ๋าเอาสะระแหน่มาปลูกทีหลังกอเล็กๆแต่สะระแหน่เขาโตเร็วมากๆเขากินที่ ผักคาวทองของยายจ๋านะคะ จนเหมือนคล้ายๆว่าคาวทองจะสู้แรงสะระแหน่ไม่ไหวเลยนะ แต่ก็พอได้กินอยู่นะคะปีนี้ว่าจะย้าย ออกจากตรงนี้เนาะ นี่ก็อีกกอนึง ของผักติ้วบ้านเฮานะคะ นี่คะน้าแขกหน้าหนาวเขาก็ไม่ตาย นี่แตกแหนงแตกดอก ยายจ๋าเด็ดแหนงกิน หวานกรอบนะคะเหมือนคะน้าเราเลยเนาะแล้วก็ทนทานกับความหนาวมากๆสวนผักริมรั้วเดี๋ยวจะต้องเริ่มแล้วนะคะเริ่มปลูกแล้วเนาะ
สวัสดียามเช้าค่ะ
ออกมาเก็บผักบุ้งฝรั่งหลังบ้านนะเพราะว่า จริงๆแล้วผักบุ้งหลังบ้านเนี่ยเพิ่งจะรื้อปีที่แล้วนะคะรื้อกอใหญ่เขาออกเนาะ เพื่อที่จะ มีที่เพิ่มนะคะแต่นี่แหนงเขายังเหลืออยู่ต้นจะไม่อวบใหญ่เท่าไหร่นะคะพอได้กินอยู่เนาะ เดี๋ยวจะไปแกงเทโพ นี่ ถ้าเห็นแบบนี้อย่าลืมเอามาชิมนะคะตามไปเลยค่ะเดี๋ยวไปแกงเทโพด้วยกันนะคะ ผักบุ้งฝรั่งจ้า